สวัสดีครับ มาทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ พอดีเมื่อกี้ผมไม่ได้เช็ค ก็ขออภัยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่มีคนดูนะครับ ผมก็เอามาแชร์ใหม่ เมื่อกี้พอดีไปส่งลูกมาแล้ว เมื่อกี้ผมกลัวลูกตื่น หรือว่าลูกเรียกก็เลยพูดเบาไปหน่อย ก็ขอบคุณนะครับ บางคนโทรมาบอกตรงๆเลยว่าเสียงเบาไปนิดนึงนะครับ ก็บางทีผมกลัวลูกเรียก หรือว่าคนอื่นเรียก ผมก็เลยพูดเบาไปนิดนึง ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็มา ผมจะมาทำใหม่ เมื่อกี้ลบออกไปแล้ว แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นคลิปเหมือนกับว่าแชร์ประสบการณ์ เป็นไม้ตระกูลเสน่ห์จันทร์นะครับ ก็เสน่ห์จันทร์ตัวนี้เป็นว่านพัดโบกนะครับ ว่านเสน่ห์จันทร์พัดโบก ถ้ารุ่นเก่าๆเขาจะเรียกเป็นว่านนะครับ เพราะเป็นว่าน108นะครับ เป็นกลุ่มมหาเสน่ห์นะครับ คือบางทีโบราณเลยก็คือจะเป็นว่านพวกนี้นะครับ จะเป็นทำเป็นไม้เขียวนะครับ ไม่ใช่ไม้ด่าง ก็เขาจะไปทำเป็นพิธีแบบปลุกเสกเป็นแบบ เป็นพวกแบบมหาเสน่ห์อะไรเนี่ยครับ แล้วก็คือมาเป็นไม้ด่างนะครับ ไม้ด่างก็ฟอร์มแต่ละสายพันธุ์จะไม่เหมือนกันครับ อย่างตัวนี้คือเป็นเสน่ห์จันนาคนะครับ ชมพูนะครับ ชมพูแล้วก็ดำโบราณด่างเหลืองนะครับ อันนี้จะเป็นว่านพัดโบกนะครับ เพราะว่าสมัยใหม่ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ เพราะว่าเป็นการบิดสายพันธุ์ขึ้นมานะครับ ผสมข้ามสายพันธุ์เลย มีหลากหลายตัวนะครับ แต่อันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้แบบไม่เยอะนะครับ อย่างมีน้อยนะครับ เพราะพื้นที่มีน้อย เพราะพื้นที่ตรงนี้ผมเป็นไม้แบบเป็นเซฟจริงๆนะครับ เพราะว่าบางตัวเราดูไม่ทั่วนะครับ ผมเคยโดนขโมยนะครับ ก็อันนี้เรื่องจริงเลย เรื่องจริงนะครับ โดนขโมยไปเยอะ แบบหลัก7หลักเลยนะครับ ก็คือถ้าคนเล่นต้นไม้จะรู้เลย มันแบบยังไงอะ เขาเรียกว่า คือถ้าคนเล่นมาเป็นนานๆ แล้วคนทำไม้อะ เขาจะกล้าลงทุนนะครับ แต่ผมจะบอกเลยว่าทุนเดิมผมอะ อันนี้คือเป็นนาคเหลืองนะครับ เหลืองอำพันทุนเดิมผมจะเป็นแบบ คือชอบนะครับ เริ่มจากความชอบ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นธุรกิจได้นะครับ แต่ถามว่ามันไม่นิ่งนะครับ มันบางทีมันมีขึ้นมีลง อันนี้ผมจะยกตัวอย่างก็ นี่เป็นไม้ของคุณพี่สาวคือสนิทกัน วันนี้ขออนุญาตเอา มาแชร์ความรู้ ให้เพื่อนๆดู นะครับ อย่างสมมุติว่าต้องสนิทกันเท่านั้นนะครับถึงจะอย่างนี้นะทำให้ เพราะส่วนใหญ่คือบางคนแบบยังเล่นไม่ถึงก็ พอไม้ราคาร่วงก็ งอแงนะครับ ว่าราคามันร่วงแล้วไม่เอาได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าการซื้อขายกันอะบางทีผมจะพูดให้ฟังคืออย่าง เหมือนผมอะ บางต้นหลักแสนผมโอนนะครับ จนเหลือหลักหมื่นผมก็ไม่เอาเงินคืน นะครับถ้าคนเล่นต้นไม้มานานๆเขาจะเข้าใจว่า ถ้าไม่ซื้อณตอนนั้น คนอื่นที่พร้อมซื้อในณตอนนั้นคือราคาเขาวิ่งณตอนนั้นก็คือสมมุติเราจะขายแต่เราไม่ได้ขายเราเสียโอกาสเนี้ย จองไว้ แต่ สำหรับบางคนคือไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินขอให้ได้ของนะครับ อันนี้คือเขาเล่นมานานแล้ว เขาจะรู้ว่า มันเป็นโอกาสนะครับ โอกาสแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน อย่างต้นเนี้ย ต้นนี้ผมซื้อมา 20,000 20,000 ผมก็ ถ้าคนเก่งทำไม้ไวก็ทันกระแสช่วงที่เขาแรงๆนะครับ ก็อาจจะยกยอดสมมุติซื้อมา 30,000 ยกยอดขายไป 40,000 ก็หลุดทุนแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิด เป็น แบบว่าอีกสไตล์หนึ่งลองคิดอย่างแนวผมนะครับสมมุติว่าขายไม้ได้ สมมุตินะครับ 5,000 เราซื้อเข้ามา 3,000 เหลือกำไร อยู่ เราก็แค่เอาเงินที่เราขายต้นไม้ได้ไปซื้อตัวใหม่เข้ามานะครับ ก็ถือว่าลงทุนใหม่นะครับแต่ไม้เก่าก็ยังแทงหน่อออกมาได้นะครับแต่ราคาอาจจะร่วงลงบ้าง อย่างต้นเนี้ยอาจจะเหลืออยู่ 2,000 3,000 ประมาณนี้ครับ แต่ถามว่าถ้าคนทำไม้ไว แต่บางคนทำไม่ทัน สมมติว่าซื้อมา 20,000 ยังไม่ได้ขายเลยแต่คุณต้องตัดต้องทำแยกหน่อขายทีละ10ต้น อาจจะขายต้นละ 2,000 สองล็อตคุณก็ได้ละนะครับหรือไม่ถึง 2,000 คุณก็ขายไปเรื่อยๆอย่าให้ตายครับต้นไม้ ถ้าไม่ตายก็คือจบ ไม่มีขาดทุนครับ ไม้ด่างนะครับเนี่ยอย่างตัวนี้เห็นไหมครับดูท่าทีจะสวย เอาลูกออกมาก็เป็นด่างน้อยเห็นไหมครับเนี่ยด่างน้อยราคาเขาไม่ได้นะครับ แต่ทำเชื้อได้นะครับ อันนี้เป็นนาคชมพูนะครับชมพูมนตรานะครับ เพราะไม้บางอย่างเราต้องเลือกซื้อแบบ สวนที่เป็น original หมายถึงว่าสายพันธุ์แท้ อันนี้ความชอบส่วนตัวก็คือชอบ สายเลือดดั้งเดิมนะครับเพราะว่าไม้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะซื้อมาผมจะรู้ ว่าตัวเนี้ย มันมาจากที่ไหน และเราไม่ได้ซื้อแต่เราตามนะครับตามได้ว่า มาจากสวนเนี้ยตัวเนี้ยแล้วคนเนี้ยไปเก็บมา สายเลือดมันตรงกันเพราะว่าฟอร์มใบ นะครับ ฟอร์มใบมีความย่นหนานะครับนั่นก็คือไม้ ปรับสภาพมาแล้ว พอไม้ที่ยังไม่ปรับสภาพถ้าเป็นเนื้อเยื่อเขาก็จะใบแหลมๆนะครับ ต้องมี2ปีถึงจะปรับเข้าเป็นไม้ฟอร์มอย่างนี้ได้ แต่บางครั้ง ก็อาจจะไม่ได้ฟอร์มเดิมไม่ใช่เลือดเดิมไม่ใช่เลือดแท้มันก็คาใจ นะครับก็ต้องเก็บที่เป็นเลือดแท้เข้ามานะครับ นี่คือหลักการของการเก็บ เนี่ย อันนี้ก็ยังอยู่ประมาณล่าง2อยู่ถ้าเป็นล่าง3จะ ใบจะกลมหนา นะครับ ก็จะเป็น อันนี้ยังมีไม่เยอะนะครับลงนี้จะเป็นนิดๆหน่อยๆเน้นเก็บสายพันธุ์นะครับก็ มีหลายๆท่านผสมบิดออกมาสวยครับสวย สวยยอมรับเลยสวยหลายๆเจ้า นะครับก็ อย่างเงี้ยโตช้านะครับ เพราะด่างจัดด่างเยอะนะครับแต่จริงๆใจผมจะไม่ชอบไม้สไตล์นี้นะครับ แต่อันนี้ผมชอบเพราะว่าฟอร์มใบเขาเหมือนกับปีกแบ็คแมนนะครับสวยดี ปีกค้างคาวเหมือนค้างคาว ไม้คือดูที่ฟอร์มเป็นหลักนะครับ อย่างเงี้ยนาคเหลืองเห็นไหมครับเนี่ยมันไม่ง่ายนะบางทีราคามันสูงเพราะอะไรเนี่ยมันออกมามันเผือกนะครับ กว่าจะได้ด่างสเตียสวยๆเนี่ยยากมาก ไม้ด่างเนี่ยที่ผมชอบอย่างเงี้ยคือ บางครั้งมันทำจำนวนไม่ได้นะครับอย่างเงี้ย ลูกออกมาไม่เหมือนกันนะครับ อย่างนี้เลี้ยงออกมาถ้าเลี้ยงให้โตเลยก็คือเบอร์หนึ่งเลยเหมือนกับ ไม้ประกวดนะครับไอ้ตัวนี้ก็คือ ด่างไม่เยอะโตดี ตรงนี้เหมาะสำหรับทำแม่พันธุ์นะครับ ด่างไม่เยอะโตดีแต่มีเชื้อนะครับ อันนี้ผมเลือกเข้ามาก็คือด่างไม่ได้เยอะนะครับ เพราะหลักการคือถ้าด่างไม่เยอะแต่มีเชื้อเนี่ยเขาเลี้ยงง่ายจ่ายหน่อไวนะครับ แต่อาจจะแบบสวยบ้างไม่สวยบ้าง แต่โตไวนะครับ เนี่ยสวยบ้างไม่สวยบ้างอย่างเงี้ยตั้งแม่ได้ เลี้ยงง่าย โรคไม่ค่อยกวน นะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ย โตช้าเป็น2เท่าครับ ราคาเขาเลยสูงเป็น2เท่า 3เท่า แล้วแต่ความชอบ ก็เอามาแชร์เพื่อนๆบางเพื่อนๆแบบติดทุนติดอะไรติดดอยหรืออะไรเงี้ย คือเพื่อนๆต้อง เริ่มจากเล็กๆก่อนนะครับ ถ้าไปเล่นใหญ่เลยก็จุก ต้องค่อยๆค่อยๆขยับขยับนะครับ อย่าไปรีบ ก็เป็นงานอดิเรกแล้วกันครับ อย่าไปคิด นั่นแล้วกัน แต่ถ้าคนถนัด บางคนแบบ ขายมานานจับมาขายไปอะไรเงี้ย อันนั้นคือจะอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้าบางคนชอบเลี้ยง ส่วนมากจะติดทุน เพราะว่า เอามาแล้วแบบไม่ทำนะครับ ไม่ทำ จะเอาไว้ดู แต่พอราคาลงก็ ทำไมราคามันลงอะไรเงี้ย มันบางทีต้องทำความเข้าใจกันใหม่นะครับว่า ถ้าสะสมต้นไม้อ่ะ หนึ่งเลยอ่ะ ถ้า มันแพงคุณต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นวงโซ่ของธุรกิจนะครับ ความต้องการสูง มันก็ราคาจะสูง แต่ถ้าช่วงที่ สวนที่เขาเก็บกันหมดแล้ว นะครับ เก็บกันหมดแล้ว มันก็ ราคาจะเบาลงมา แต่ถ้าเกิดสวนที่เขาทำไม้ยังเก็บไม่หมดเท่าไหร่เขาก็สู้นะครับ เพราะว่า เขามองต้นไม้อะ เหมือนโอกาส ใครมีก่อน ได้มาทำก่อนได้เปรียบนะครับ ก็อย่างเช่น สมมุติว่าสวนต้นไม้สวนหนึ่งเนี้ย ขายต้นไม้ได้ยอดคนละ 50,000 60,000 อ่ะเนี่ยเขาอยากเอาเงินไปลงทุนตัวใหม่ หลักการคล้ายๆผมเปรียบเทียบให้ฟังไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงนะครับ อย่างผมเคย ตัวนี้เป็นงานอดิเรกนะครับ ผมเลี้ยง ผมซื้อมาแล้วก็ ทะเลาะกับแฟนประจำนะครับ ว่า ซื้อมาทำไมอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่า เขาไม่ได้ฟังเหมือนเราอย่างผมโชคดีที่ มีคนบอก แล้วก็เรื่องจริงอย่างผมขายผลไม้เนี่ย บางทีหน้าแตงโมนะครับ คนก็กินแตงโมนะครับ แต่ถ้าเกิดเข้าหน้าทุเรียนคนไม่กินแตงโมนะครับ คนกินทุเรียนครับ ถึงราคาแพงกว่าเขาก็สู้ ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ แล้วก็ถ้าเบื่อทุเรียนล่ะ องุ่นเข้า เขาก็กินองุ่นอีกนะครับ ต้นไม้ก็เหมือนกัน คุณควรจะมีหลายๆตัว แต่ค่อยๆเก็บนะครับ ตัวไหนราคาร่วงนั่นคือความต้องการน้อย ล้นตลาด แต่พอความต้องการน้อยล้นตลาด เดี๋ยวคนก็กลับมาใหม่ครับ เพราะว่าอย่าง เหมือนพวงมาลัยข้างทาง เราซื้อ 20 บาท เหี่ยวแห้งเราก็ซื้อใหม่นะครับ บางที30 บาทถ้าสวย เราก็ซื้อใช่ไหมครับ หลักการประมาณนั้นเลย โอเค มันจะยาวไป เดี๋ยวว่ายังไงผม จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูใหม่นะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วก็ พอดีไปส่งลูกกลับมานะครับ ก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไร ก็ทำคลิป บ้านๆนะครับ ก็ไม่ได้ตัดต่ออะไรดิบๆเลย เอาว่าเราไม่เก่ง ไม่ถนัด ก็ พูดจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับว่า ต้นไม้ถ้าแพงนะครับก็ รอก่อนนะครับ แต่ถ้ามีประสบการณ์หรือ เราคิดมั่นใจครับลุยเลยครับ คนถือก่อนมีโอกาสมากกว่านะครับ แต่ต้องมีประสบการณ์ ก่อนนะครับ เริ่มจากหลักร้อยก่อนครับ อย่าไปรีบครับ ผมก็เริ่มจาก ชวนชมต้นละ50 บาท จริงๆนะครับ แค่นั้นจุดเริ่มต้นเลย แล้วก็วินสันเขียวๆ น่าจะประมาณ โอ้อย่างนั้นก็ถ้ารวมอย่างนั้นก็ประมาณเกือบ20 ปีนะครับ เอาผมชอบต้นไม้มานานแล้วแต่คือไม่ได้เอาจริงเอาจังกับมันจนที่มัน มี พอมีรายได้นะครับ ผมก็ แล้วก็โชคดีที่ไปเจอผู้ใหญ่ที่แนะนำสอนดีนะครับ สอนอย่างที่ผมบอกไปว่า มันเป็นเหมือนเรา ซื้อมา1ต้นปลูก1ต้นยกยอดเสร็จ แล้วก็ เวลาก็เริ่มเดินเลยนะครับ อย่าง เนี้ยใบเดียวนะครับผมขอแบ่งจากเพื่อนมานะครับ ใบเดียว 6,000 สมนะครับ เนี่ยถ้าเราไม่เอามา มันก็ไม่มีนะครับ เมื่อก่อนต้นเป็นล้าน อันนั้นก็คือ มันแพงนะครับ ก็คือเราช่องเรารอได้ ตอนไหนแค่นั้นเอง เราก็เล่นตัวอื่นไปก่อนนะครับ ไม้ดูที่ฟอร์ม โอเค รู้สึกว่าจะพูดยาวไป เดี๋ยว เพื่อนๆจะเบื่อนะครับ เดี๋ยวว่ายังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมเป็นคลิป หลักการเก็บต้นไม้นะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับเสน่ห์จันทร์ โอเคครับ สวัสดีครับ